สวัสดีครับ ผม Ton Chiang Rai นะครับผมวันนี้จะมาแพ็คกระต่ายส่งลูกค้านะครับผม การแพ็คกระต่ายส่งลูกค้ามีอะไรบ้างนะครับผมก็สิ่งที่จะเตรียมนะครับผมก็คือแรกๆก็คือมีตะกร้านะครับผมตะกร้าใส่กระต่ายกระต่ายนะครับตะกร้าใส่กระต่ายนะครับผมก็ควรจะเป็นสองใบนะผมครอบกันประมาณนี้นะครับผมครอบกันประมาณนี้นะครับผมตะกร้าสองใบก็จะมีขวดน้ำให้ด้วยนะครับผมขวดน้ำให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีอาหารนะครับผมเผื่อไปกินกลางทางครับหิวครับผมอาหารนะครับผมแล้วก็หญ้าสดนะครับผมหญ้าสดแล้วก็ใบตะไคร้นะผมก็ใบกะเพราแล้วก็ฟางข้าวนะครับผมก็มีให้น้องๆทำเผื่อจะได้กินกลางทางกันนะครับผมก็วันนี้ก็แพ็คสองตัวนะครับผมเป็นกระต่ายดำภูพานนะครับผมส่งลูกค้าที่ชัยนาทนะครับผมก็แพ็คไปแบบนี้นะครับผมมีตะกร้ามีตะกร้านะผมมีฟางข้าวมีอาหารมีหญ้าสดนะครับผมมีใบตะไคร้นะครับผมเผื่อความเครียดนะครับชะลอความเครียดไม่ให้กระต่ายเครียดนะครับผมกระต่ายสองตัวนะครับหนึ่งคู่นะครับผมส่งชัยนาทนะครับผมก็ <coughs> เป็นดำภูพานนะครับผมจากบุญมีฟาร์มแพะแกะและกระต่ายนะครับผมขอให้ไปขยายพันธุ์ที่ชัยนาทนะครับหนุ่มสาวเชียงรายนะครับผมการแพ็คกระต่ายก็มีประมาณนี้ครับผมมีตะกร้ามีฟางข้าวนะครับผมแล้วก็มีหญ้าสดมีอาหารมีน้ำนะครับผมน้ำแล้วก็ใส่ขวดไว้อย่างนี้นะครับผมเสียบไปด้านข้างตะกร้านะครับครอบไว้อย่างนี้นะครับกระต่ายของเราก็อยู่ตรงนี้สองตัวนะครับผมก็มีชื่อที่อยู่ลูกค้านะครับผมให้ชัดเจนนะครับผมชื่อที่อยู่ลูกค้าให้ชัดเจนนะครับผมโอเคนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับช่อง Ton Chiang Rai วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ